เพราะสุดท้ายก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับผู้ผลิตอยู่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เล่าให้เพื่อนฟังในวันนี้นะคะ จะมาพูดถึงซีรีส์ที่กำลังมาแรงในช่วงนี้ค่ะ ก็คือเรื่องเด็กใหม่ที่กำลังเป็นที่ถกเถียงกันเรื่องละเมิดลิขสิทธิ์ค่ะ เรื่องราวมาจากซีรีส์เรื่องเด็กใหม่ซีซั่น2ที่เพิ่งฉายใน Netflix ไปหมาดๆเลยค่ะ แล้วทำให้เป็นกระแสอย่างมาก เนื่องจากเป็นซีรีส์วัยรุ่นที่ตีแผ่ปัญหาของสังคมในหลายๆเรื่องค่ะ แต่อย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะว่า Netflix เนี่ยเป็นช่องทางที่ผู้ใช้จะต้องจ่ายค่ารายเดือน เพื่อรับชมช่องทางนี้ค่ะทำให้มีเว็บหรือเพจต่างๆใน Facebook นำซีรีส์เรื่องนี้ออกมาฉายให้ดูกันแบบฟรีๆสำหรับคนที่ไม่มี Netflix ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ทำให้เกิดกระแสดราม่าค่ะว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ของผู้สร้างซีรีส์หรือเปล่า การทำแบบนี้คือสิ่งที่ผิดกฎหมาย และผู้ที่เข้าไปดูก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผู้ที่ทำผิดเช่นเดียวกัน เพราะส่วนมากเว็บเถื่อนที่เอามานั้นมักจะโฆษณาเว็บพนันที่ผิดกฎหมายทั้งนั้นเลยค่ะ จึงทำให้เกิดการถกเถียงขึ้นมากมายนะคะ เมื่อมีหลายๆคนเนี่ยออกมาบอกว่าอยากจะให้มองในมุมของคนที่ไม่มีเงินจ่าย แต่อยากดู เพราะราคา Netflix แพงมากๆสำหรับบางคน และไม่อยากให้คิดมากและคอยจับผิดกันแบบนี้ เพราะสุดท้ายก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับผู้ผลิตอยู่แล้วค่ะ จากที่มีคนออกมาพูดแบบนี้นะคะ ก็ทำให้เรื่องเนี่ยกระจายเป็นวงกว้างมากขึ้นค่ะ และทุกคนเนี่ยก็ได้ออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า คนไทยยังไม่รู้จักคำว่าลิขสิทธิ์มากพอ และไม่ควรเอาความจนมาอ้างในการทำผิดกฎหมาย เพราะผู้ผลิตตั้งใจผลิตออกมาเพื่อให้ตนเองได้เงิน ได้แรงสนับสนุน ไม่ได้ทำเพื่อให้คนดูฟรีๆ การทำหนังก็คือการทำงานแบบหนึ่งค่ะ ไม่ใช่การทำการกุศล จากเหตุการณ์ถกเถียงกันทั้งหมดนะคะ เราก็ต้องมาดูกันต่อไปค่ะว่า จะมีการนำเอาซีรีส์หรือหนังมาไลฟ์ให้ดูแบบฟรีๆตามเว็บเถื่อนหรือไม่ และจะมีคนสนับสนุนอีกหรือเปล่าค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เล่าให้เพื่อนฟังก็ขอลาไปก่อนค่ะสำหรับใครที่อยากจะให้เล่าข่าวไหนให้ฟัง ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ